เราเดินขึ้นมาทำไมวะ ข้างบนมีอะไรวะ อยากรู้ อยากรู้จังเลยข้างบนมีอะไรทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้วะ ไปแล้ว
8 hours later.
คุณพูน คุณพูนมานี่ก่อน คุณพูนตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเดิน คุณคิดว่า เราจะใช้เวลาเดินทั้งหมดกี่ชั่วโมงจากระยะทาง 3.7 กิโลเมตร
วันนี้เราตั้งเป้าไว้ที่2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง
แล้ว2 ชั่วโมงครึ่งครับวันนี้
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ
เห็นนะ
8:40
8:41
8:41
ประมาณนี้ 8:41
8:41 นะ โอเค
เดี๋ยวเรามาดูว่า
เราไปดูว่าผ่านไป เท่าไหร่นะ
ผ่านไปยังไงดี
2 ชั่วโมงครึ่ง จะ
จะถึงตรงไหน
ถึงตรงไหน
เรามาถึงจุดแรกแล้ว
เพิ่งถึงจุดแรก
ทางขึ้นยอดเขา
ทำไมหอบวะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
เพิ่งถึงเหรอ
ใช่แล้วคุณฟองเราเพิ่งถึง เดี๋ยวเราก็ถึงยอดเขาแล้วเพื่อน
เราเดินมาได้3
สู้
กิโลแล้ว
ๆ3 กิโลเมตร
3 กิโลเมตรก็ถึงยอดเขานี่เพิ่งได้3 เมตรเอง
จะมีจุดนั่งพักสำหรับคนอ่อนแอตรงนี้ มาดูว่าใครจะนั่งพัก <laughs> จะเป็นคนคนนี้หรือไม่
เดินขึ้นต่อเลย ไม่นั่ง แถวนี้ไม่มีใครอ่อนแอหรอกนะ ไม่มีหรอกแถวเนี้ย
เรามาถึงจุดคนอ่อนแอนั่งพักแล้ว
ไม่มีหรอกคนอ่อนแออะ
คนอ่อนแอได้นั่งพักลงไปแล้ว บรรยายความรู้สึกตอนนี้นะครับคุณฟอง
ชิวไหวชิว
ไหวชิว
พูดใหม่ดิเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ <laughs> พูดใหม่ดิ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะอาชีพไม่ทัน
เราเดินขึ้นมาทำไมวะ ข้างบนมีอะไรวะ อยากรู้ อยากรู้จังเลยข้างบนมีอะไรทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้วะ
เห
เพื่ออะไร
งื่อแตกแบบจัดๆอะตอนเนี้ย
เพื่ออะไร
มันเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ
เดี๋ยวเราก็ไปหาคำตอบข้างบนครับทุกคน
ว่าเราเดินขนาดนี้ เดินเพื่ออะไรวะ ข้างบนมันมีอะไร
เขาบอกอยู่ข้างบนไม่ใช่10%นะ
ทางลาบ10%
อยู่ข้างบนเนี่ย ไปนิดนึงนิดนึง จะได้พักแล้วไป เร็ว ตอนนี้เรามาอยู่จุดไหนแล้วคุณฟอง
เนี่ย
ชี้ดิ อยู่ตรงนี้นะครับ และเส้นทางที่เราจะไป อยู่ตรง นี้ <laughs> โอ้2 ชั่วโมงไม่น่าถึงแล้ววันนี้ ไป
ไอจุดเนี้ยเราเดินมากี่นาทีนะกี่ชั่วโมง2
2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงจากจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับเดินขึ้นมา นี่นะครับถึงแค่นี้นะครับ2 ชั่วโมง
ม.6จุดที่อะไร จุดที่2
ตาย
A few minutes later.
อะไร
เรามาคุยกันหน่อย
คุยว่า
เรามาคุยกันหน่อย เราอย่างนี้อย่าใส่กันสิ ไม่ละ
2 ชั่วโมงครึ่งไม่มีจริงทุกคนจำไว้ไม่มีจริง
อันนี้เราอยู่ตรงไหนนะ นี่ปะ
ตอนนี้เราอยู่ตะเคียนคู่
นี่ต้นตะเคียนที่1อันนั้นต้นตะเคียนที่2มีจุดกองน้ำนิดหน่อย
เดี๋ยวนะไปนั่งตรงนั้นดีกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่งแต่
ไปดูป้าย ว่าความชันเท่าไหร่ อันนี้ป้าย เขาบอกว่า ความชันลาดชันเฉลี่ยที่ 31.1% ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้ว ตะเคียนคู่ เหลืออีกเท่าไหร่วะ โห ครึ่งทางล่อไป3 ชั่วโมงกว่า เรามาลุ้นกันว่าทริปนี้ ไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง ให้เขาลงมาเถอะ โอ้ยไอ้เหี้ย
เขามีแหละมึงเขาวิ่งเร็วกูว่าตรงหมายถึงว่ามึง
อุ้ยมีกล้องแบบ ดานเหนือกล่าวไว้ว่า พระยาอภัยธานี
ล่าสุดเรามาถึงตรง นี่แล้วเรากำลังไปที่พญาแล่นเรือ แล้วก็จะใกล้จุดพักแรมแล้วอีกนิดนึง เอาละทุกคนเรามาถึงแล้ว ค่ายพักแรมอีก200
เชยโย
เมตร เป็นไง200 เมตร
พญาแล่นเรือ ความชัน 21%
เราอยู่ที่นี่ละ อีกนิดนึง ไป
ตอนนี้เพิ่งตื่นนอนหลังจากได้พักไปประมาณสัก 15-20 นาที เราก็ออกเดินทางกันไปต่อ ที่ ยอดเขาพระเจดีย์ เพราะว่าจริงๆว่าจะไปชมวนๆไปจนถึง ยอดเขาภูกาด้วย ซึ่งยอดเขาภูกาห่างจากที่นี่ประมาณ2 กิโลกว่า หาทำจริงๆเดินขึ้นธรรมดา เหนื่อยอยู่แล้ว ยังจะหาทำอะไรที่ advance ขึ้นไปอีก
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ จุดแยกของ จุดชมวิวยอดฮิตทั้ง4เดี๋ยวนี้เราจะไปทางด้านซ้ายก่อน
วัดใจจะจัด
ทางนี้
2,020 เมตรเห็นไหม
3,020 เมตร เขาภูกา แล้วจะตามด้วย อะไรนะ
เขาไม่ยาก
เขาแม่ย่าแล้วก็ลงมา
ใช่แล้วถ้าพรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่ผาลาย
แค่นั้นแหละ โอเค
ถ่ายอยู่เหรอ
นี่คือคนหมดสภาพและหนึ่งคน จากที่คุณปูนลากไปเดิน
ไม่ใช่
<laughs> สามเขา
สี่
เออ อันนี้เขาที่สี่
คือไม่เขานับไปวะอันนี้เขาอะไรนะเขาหลวงสุโขทัยหนึ่งใช่ไหม
อืม
เขาแม่ยาสองเขาแม่ยาอีกครั้งหนึ่งสาม
อืม เจดี
เขาเจดีสี่
ภูกาหนึ่ง
เขาภูกาห้า ถามหน่อยคนบ้าอะไรแม่งพาเดินห้าเขาในวันเดียว ไม่หมดสภาพได้ไงวะ
น่าสงสารนะ
ยอมใจจริงๆ เดินอย่างมืด กว่าจะถึงแคมป์ เกือบหลงแล้วไหมล่ะ นี้ เราจะที่ เรากำลัง จะไปที่ ผานารายณ์เพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ดูจากทรงแล้ว ไม่แน่ใจว่า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วหรือยังนะ
นี่ทางลงนะครับ ระวังกันด้วยนะ ถ้าจะมา ไปแล้วหนึ่ง
1 hour later.
ไหนวะ เอาหลังจากลงเขาเป็นไงบ้างพ่อหนุ่ม
ดูเหงื่อ เฮ้ยแต่ว่าใช้เวลาลงประมาณ1 ชั่วโมง 20 นาทีเป๊ะๆเลย
รอบนี้ไวเว้ย
สุดยอดแต่ขานี่ไม่ไหวนะแบบเตรียมล้มอย่างนี้ละ
ตายแล้วอันนี้บรรยากาศรอบๆเก็บส่งท้ายหน่อย เจอกันทริปต่อไป บ๊ายบาย
ที่ต่อไปเปโตรอซู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เวลาช่วงปิดหลังจากที่คืนมอไซค์แล้วเป็นเวลาตอนบ่ายโมงตรงพอดีแล้วตอนนี้ก็บ่ายโมง2 นาทีที่เราที่จะไปที่สถานีรถไฟต่อแต่ว่ารถไฟมาตอนบ่ายโมง 10 นาทีก็กำลังรอดูว่าเราจะไปทันหรือเปล่าช่วยคุณ คนนี้เขาเตรียมเอกสารแล้ว กลัวไม่ทัน
8:18
อะไรนะ
8:18
ก็รอดูว่าจะไปทันหรือเปล่าก็อาจจะมีวิ่งอีกแล้ว สุดท้ายตอนนี้ก็มาถึงทันเวลาจนได้ก็คือไม่ต้องวิ่งอันนี้ก็คือนั่งรอรถไฟชิวๆรอรถไฟประมาณ5 นาทีก็จัดว่าเฉียดอยู่เพราะถ้าสมมติว่ารถไฟมาก่อนนี่ก็คือจบใช่ไหมคุณภูลใช่ปะ ใช่ไหม นั่นแหละก็ชิวแหละตอนนี้นั่งรอรถไฟมา